สวัสดีค่ะ ติรวุฒิกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำวันที่ 19 มกราคม 2560 นะคะ ในส่วน Safety Index Future S50 S17 เมื่อวานนี้นะคะ ก็ปิดปรับตัวลดลงต่อนะคะ ไปที่ระดับ 971.10 จุดนะคะ สำหรับในส่วนของแรงขายที่มีออกมานะคะ มองว่าเป็นความกังวลในเรื่องของ นโยบายของ ไทยโดนัลด์ทรัมป์นะคะ ว่าจะส่งผลกระทบต่อทิศทางการลงทุนใน ตลาดทุน แล้วก็ในส่วนของตลาดเงินอย่างไรบ้างนะคะ ก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยมีความระมัดระวังที่จะเข้าไปเก็งกำไรในสินทรัพย์เสี่ยง โดยเฉพาะในส่วนของตลาดหุ้นนะคะ ในฝั่งสหรัฐเองเนี่ย ดัชนีดาวโจนส์ปิดลบลงนะคะ นิดหน่อยส่วนทางกับ S&P ที่บวกได้จาก แรงหนุนโดยมีหุ้นกลุ่มการเงินนะคะ ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นรับในเรื่องของแถลงการณ์ของประธานเฟดเมื่อคืนนี้นะคะ ที่ระบุว่าจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ขณะที่ยังติดตามนโยบายเศรษฐกิจภายใต้รัฐบาลชุดใหม่ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อย่างใกล้ชิดนะคะ โดยมองว่าในส่วนของตัวเลข ในภาคแรงงานแล้วก็ในส่วนของตัวเลขเงินเฟ้อเองเนี่ยก็ดูเข้าใกล้ในส่วนของเป้าหมายที่ทางเฟดตั้งเอาไว้แต่ก็ยังต้องติดตามดูกันต่อนะคะ นอกจากนี้เองเนี่ยรายงานตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐที่ออกมาล่าสุดเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นเกินคาดนะคะ 0.3% สำหรับตัวเลขในเดือนธันวาคมนะคะ ก็ยิ่งเป็นตัวที่หนุนในส่วนของดอลลาร์สหรัฐที่อ่อนค่ามาหลายวันนะคะ มีการ ดีดตัวแข็งค่าขึ้นอีกครั้งนะคะ แต่เรายังมองว่าการแข็งค่าขึ้นเนี่ยก็ยัง น่าจะเป็นไปอย่างจำกัดนะคะ ยังรอความชัดเจนในเรื่องของการดำเนินนโยบายทางเศรษฐกิจการค้าของทรัมป์แล้วก็นโยบายทางด้านอื่นๆที่ น่าจะเห็นรายละเอียดตามมาหลังการรับตำแหน่งอย่างเป็นทางการในวันพรุ่งนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกเองเนี่ยปรับตัวร่วงลงนะคะ หลังจากที่ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยแข็งค่าขึ้นก็กลับมาเป็นแรงกดดันต่อราคาสินค้าโภคภัณฑ์ มองว่าน่าจะเป็นตัวที่เข้ามากดดันในส่วนของหุ้นกลุ่มพลังงานในบ้านเรานะคะ คืนนี้ก็รอดูในส่วนของตัวเลขสต็อกน้ำมันดิบรายสัปดาห์จากทาง EIA ต่อนะคะ คาดว่าจะปรับตัวลดลงประมาณ 1 ล้านบาร์เรลนะคะ นอกเหนือจาก ในเรื่องของรายงานประจำเดือนของ OPEC ด้วยนะคะ ว่าจะมีมุมมองในเรื่องของทิศทาง ราคาน้ำมันในตลาดโลกอย่างไรบ้าง หลังมีข้อตกลงในการปรับลดกำลังการผลิตของกลุ่ม OPEC ออกมา แต่ว่าก็ยังต้องจับตาดูกันต่อนะคะ สำหรับ ตัวเลขการผลิตจริงๆที่จะทยอยประกาศออกมาในอนาคตนะคะ ของแต่ละประเทศว่าจะช่วยให้อุปทานน้ำมันเนี่ยมีการปรับตัวลดลงตามความตั้งใจของ การทำข้อตกลงในรอบนี้หรือเปล่านะคะ ส่วนถ้ามาดูในเรื่องของ งบของกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะคะ รอบนี้ก็ออกมา ส่วนหนึ่งเนี่ยออกมาตามคาดบางส่วนก็ออกมาดีกว่าคาดนะคะแต่ก็ยังต้องระวังในเรื่องของ Sell on Fact ที่จะมีตามมาเหมือนกันนะคะสำหรับบางตัวที่ออกมาตามคาด นักลงทุนต่างชาตินะคะกลับมาขายหนักขึ้นนะคะในส่วนของตลาดหุ้น 3,175 ล้านบาทนะคะ ส่วนวันนี้เองด้วยค่าเงินบาทที่อ่อนค่าลงมา ทดสอบระดับ 35.45 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐอีกครั้งก็น่าระวังจะเป็นแรงกระตุ้นให้นักลงทุนต่างชาติขายออกมามากขึ้นนะคะแม้ว่ายังซื้อสุทธิในตราสารหนี้ต่อเนื่องเป็นวันที่ 5 อีกกว่า 17,000 ล้านบาทก็ตามนะคะ ในส่วนสัญญาณทางเทคนิคนะคะก็แนวโน้มเป็นแรงกดดันให้มีโอกาสเห็น S50 S17 เนี่ย อิงในทางพักฐานได้ต่อนะคะเราจึงมองว่าวันนี้เนี่ยความผันผวนระหว่างวันถ้าจะเห็นการฟื้นตัวก็ยังเป็นไปอย่างจำกัดนะคะไม่น่าจะไป ทะลุระดับประมาณ 975-978 จุดขึ้นไปยืน ได้นะคะแล้วก็แนวโน้มน่าจะอิงทางอ่อนค่าลงทดสอบระดับ 967 จุดนะคะถ้าหลุดลงไปก็ 960 ดังนั้นเนี่ยกลยุทธ์การลงทุนเราจึงมองว่า short S50 S17 ที่เปิดไว้ 977 นะคะก็ยังสามารถถือรองของกำไร 967 ถึง 970 นะคะหรือว่าอาจจะปิดออกไปก่อนเพื่อล็อก profit นะคะหากดีดกลับขึ้นมาเหนือ 975 จุดนะคะส่วน Single Stock Future นะคะก็ยังถือลองตัว Home Pro S17 นะคะเราทำกำไร 10.70 ถึง 11 บาทนะคะถ้าหากว่าปรับตัวลงมาหลุด 10.40 ก็ปิดสถานะไปก่อนนะคะเมื่อวานแนะนำ B-Land ไปในช่วง ภาค บ่ายนะคะ B-Land S17 ก็ลองได้ที่ 1.85 นะคะเราทำกำไร 1.9 ถึง 1.92 นะคะ ถ้าหากว่ายังไม่หลุด 1.82 ส่วนตัวใหม่วันนี้แนะนำ TMB H17 นะคะ แนะนำลองที่ 2.28 ด้วยสัญญาณทางเทคนิคที่มีลุ้นในทางฟื้นตัวนะคะเมื่อวานปิดบวกขึ้นมาที่ 2.29 นะคะ ด้วยปัจจัยทางด้านพื้นฐานเองเนี่ยประกาศกำไรไตรมาส 4 ดีกว่าคาดนะคะค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยลดลงมากกว่าที่มองกันเอาไว้ประมาณการกำไรปี 60 ก็แนวโน้มเพิ่มขึ้น 10.4% นะคะโดยมองค่าใช้จ่ายดอกเบี้ยลดลงมากกว่าคาดและรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยดีกว่าคาดก็น่าจะเป็นแรงหนุนนะคะ จึงมีลุ้นขึ้นทดสอบ 2.37 2.40 แนะนำสถานะรองนะคะเปิด 2.28 เป้าหมายกำไร 2.37 แต่ขาดทุนต่ำกว่า 2.24 ค่ะสวัสดีค่ะ